ถามกันมาเยอะมากเลยค่ะ ครูขาหนูควรจะใช้กระเป๋าสีไหนดี เพื่อให้ปังให้เฮงนะคะ ทุกคนหากระเป๋าดักทรัพย์ของเราคือเป็นกระเป๋าที่ถูกหลักฮวงจุ้ยทางการเงินนะคะ จริงๆค่ะ รูปร่างและรูปทรงแล้วก็ชิปแห่งความมั่งคั่งมาพร้อมกับกระเป๋าอยู่แล้วนะคะหนึ่งเทคนิคที่ครูมักจะแนะนำลูกค้านะคะว่าให้เราเลือกสีที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ เพราะสีไหนที่เราชอบสีนั้นคือสีคู่บุญ แล้วก็พร้อมที่จะเกื้อหนุนตัวเรานั่นเองนะคะนั่นคือกระเป๋าดักทรัพย์ของเรามีทั้งหมด 18 สี 18 ความหมาย 18 ความมงคลเลยทีเดียว ทุกใบมีความมงคลเหมือนกันเลยนะคะ นั่นคือให้เราเลือกสีที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเกิดวันจันทร์แต่เราเกิดวันจันทร์แต่เราอยากรู้สึกว่าเราชอบสีเขียวจังเลยอ่ะให้คุณใช้สีเขียวนะคะ เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบมากที่สุดเป็นอันดับแรก แต่ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราชอบสีไหน เราก็สามารถดูตามรูปภาพว่าเราเกิดวันจันทร์เราควรจะใช้สีไหนนั่นเอง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แนะนำลูกค้าเลยคือให้เลือกสีที่ตัวเองชอบมากที่สุดค่ะ เพราะกระเป๋าของเราปังเฮงทุกใบอยู่แล้ว ถ้าเรายิ่งได้ใช้สีที่ตัวเองชื่นชอบ นั่นคือสีคู่บุญของแต่ละคนนะคะนะคะ นี่คือกระเป๋าดักทรัพย์ของเราสำหรับคำถามที่หนูไม่รู้เลยค่ะว่าหนูจะใช้สีไหนเพื่อความปังความเฮงใช้สีที่ตัวเองชอบมากที่สุด ปังเฮงที่สุดสำหรับตัวเราค่ะ